นี่ใช้ ratio เท่าไหร่ครับพี่
1:15ครับ
อ๋อโอเคครับ ที่นี่เปิดนานหรือยังครับเนี่ย
เพิ่งเปิดวันที่5เองครับผม
อ๋อวันที่ 5เดือนนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
วันที่ 5 เดือนนี้เลย คือยังใหม่อยู่เลยครับ
ครับ
คือจะชงเครื่องก็ได้จะมันฟิลเตอร์จ๋าก็ได้
อ๋อเหรอครับ คือ drip ได้เครื่องได้
ใช่ใช่
ทั้งสองอย่างแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อืม
ถ้าเกิดเราเอาแบบฟิลเตอร์จ๋าเลยแบบถ้ามันเป็นโดนเครื่องปุ๊บมันจะ เปรี้ยวจี๊ดเลยก็เลยแบบว่า
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับถ้ามันอ่อนมากๆคือไปโดนเครื่องปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือนโดนแรงอัด
อ๋อ
ที่แบบกดมากๆๆเนี่ย
ครับ
ช็อตมันจะออกมาเปรี้ยวมาก
อืม
บางคนแบบเอ้ยทานไม่ได้เลย
อ่าถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวเนาะ
ใช่ใช่ก็เลยแบบให้มันไปได้สองทาง
ครับ
คือแบบฟิลเตอร์ก็ได้เครื่องก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบผ่าน
ครับ
machine ปุ๊บมันจะติดเปรี้ยวอยู่แล้วมันไม่ได้เปรี้ยวจ๋าขนาดนั้น
อืม
อย่างบางคนเขามาสั่งของคั่วอ่อนนะเนี่ยแล้วก็แบบ เอาตัวนี้ไปให้เขา
ครับ
อย่างที่บอกถ้ามันอ่อนเกินไปพี่มัน เปรี้ยวแน่นอน คือไม่ว่าจะดริปหรือว่าจะทำอะไรมันติดเปรี้ยวแน่นอน
อ๋อแต่มีเฉพาะดริปอย่างเดียวใช่ไหมครับกาแฟ
อะไร
มีเมล็ดเฉพาะดริปอย่างเดียวมีไหมครับ
ดริปอย่างเดียวเหรอมีแต่ว่ามันยังใหม่เกินไปอยู่
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ถึง14 วันก็เลยยังไม่อยากจะเอาออกมาใช้
อ๋อเดี๋ยวเข้าร่องเข้ารอยก่อนเนาะ
ใช่เหมือนตัวเนี้ยเพิ่งคั่วมาครับตอนแรกมีเต็มเลย
ครับ อันนี้ ครับ
แต่คือมันยังไม่ถึง14 วันพอมีคนขอชิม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 จนผมต้องไปคั่วใหม่อีกรอบนึง
<laughs> อ๋อ
ก็คือต้องเก็บอีก4 วันเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยรอบนี้ว่าจะไม่เอามาโชว์ละเก็บไว้ข้างล่างเลย พอคนเห็นปุ๊บเอ้ยฮันนี่ว่ะฮันนี่ขอหน่อยนะขอลองหน่อย
เออใช่ ก็มาถึงดอยช้างมันต้องได้กาแฟพิเศษหน่อย
ใช่ใช่ แล้วผมก็จะบอกเออมันยังใหม่อยู่นะมันยังทานไม่ได้นะ
ครับ อืม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs>
สุดท้าย
ครับ
ไม่เหลืออะไรเลยผมอะ
<laughs> ของดีไงครับ <laughs> แล้วลานกางเต็นท์ข้างล่างนี่เป็นของที่นี่ไหมครับ
ใช่ผมอยู่ในเครือเดียวกัน
อ๋อเหรอครับคิดเท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นเต็นท์ที่แบบว่ากางไปแล้วจะ490จะมีที่นอนสำหรับคนสองคน
ครับ อ๋อ490นอนได้สองคนมีที่นอน
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าจะนอนสามคนก็บวกเพิ่มอีก100
ครับแล้วถ้าเอาเต็นท์มาเองนะครับ
ก็คือ หัวละ100ครับผม
หัวละ100เต็นท์มาเองเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วกาแฟตอนเช้ามีไหมครับ
ตอนเช้านั่งนั่งทานที่นี่ครับผม
ถ้าถ้า ถ้าเอา มาเช้าใช้เต็นท์ของที่นี่
อ่า
ฟรีกาแฟหรือว่า
ไม่
ไม่ฟรี
คนละส่วนกันครับผม
อ๋อคนละส่วนอ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเต็นท์ตรงนั้นคือจะเป็นของเพื่อนนะแต่ว่าคือใช้แบบว่า
อ๋อครับ
cafe เป็นคนดูแลให้
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ